สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ วันที่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่สะพานมูลน้อยครับ อยู่ ตรงหน้าหมู่บ้านเดอะริเวอร์นะครับ ทางสิสิไป เซ็นทรัลครับ ที่เห็นอยู่ต่อหน้าผมนี่คือเป็น น้ำนะครับน้ำท่วม ตอนนี้รถ บ่สามารถ ผ่านเส้นนี้ได้นะครับ ต้องพายเรืออย่างเดียวครับ นี่เป็นรถของ เอ่อ เอ่อ ไม่แน่ใจครับ <laughs> ลองถามเจ้าหน้าที่ข้างหน้าดูครับผมไม่แน่ใจครับ อันนี้เป็นรถของ อ่าน่าจะเป็นการไฟฟ้านะครับสีส้มๆนะครับ ตอนนี้รถเล็กไม่สามารถ <coughs> ขับผ่านเส้นนี้ได้นะครับได้เฉพาะรถใหญ่นะครับรถสิบล้อนะครับ นี่ครับต้องพายเรืออย่างเดียวนะครับอันนี้ที่มีรถจอดเต็มเลยก็คือเป็นรถ ของ อ่า พนักงานที่มาทำงานของการไฟฟ้านะครับแล้วก็ประชาชน ในหมู่บ้านเดอะริเวอร์นะครับมาจอด เนี่ยครับ ต้องพายเรืออย่างเดียวนะครับ ระดับน้ำขึ้นท่วมสะพานแล้วนะครับ ครับเนี่ย ข้างหน้านั่นคือทางเข้าหมู่บ้านเดอะริเวอร์นะครับ ที่เห็นไกลๆนู้นเป็น โฮมโปรนะครับแล้วก็ เซ็นทรัลพลาซ่านะครับ นะครับจะสังเกตว่าน้ำไหลเชี่ยวมากเลยนะครับด้านนู้นสุดหูสุดตาก็คือน้ำ เนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับจะพามาดูน้ำฝั่งนี้
นะคะ เอาอยู่จริงๆมัน
ท่วมเลยครับการไฟฟ้าท่วมหมดแล้วนะครับ เนี่ย ตึกที่อยู่ข้างหน้านี่คือ ของการไฟฟ้านะครับ ทางนี้ครับ อันนี้รถ รถรับส่งผู้โดยสารนะครับ อ่า พนักงานโฮมโปรนะครับ โอ้น้ำไหลเชี่ยวมากเลยนะครับ ดูระดับน้ำเนี่ย น่าจะถึงประมาณเอวครับ